ที่ตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาลนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเรียกประชุมติดตามความคืบหน้าคดีดิไอคอนกรุ๊ปโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมอาทิพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำรักษาการอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ และนายเทพสุบวรโชติดาราเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงเข้าร่วมการประชุมค่ะ หลังการประชุมนายภูมิธรรมแถลงร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องความคืบหน้าการสืบสวนสอบสวนที่ขณะนี้คดีเข้าสู่เงื่อนไขที่จะส่งมอบให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ดำเนินการแล้วซึ่งไม่ใช่การโยนความรับผิดชอบนะคะเป็นแต่เพียงกระบวนการทางกฎหมายเพื่อให้การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและทั้งสามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติปปงกับ ดี เอส ไอ ก็จะยังคงร่วมมือกันทำงานต่อไปหากติดขัดในเรื่องใดทางฝ่ายการเมืองก็พร้อมที่จะเข้าไปสนับสนุนด้วย โดยตำรวจจะส่งมอบคดีให้กับ ดี เอส ไอ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ สำหรับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบนั้นเนื่องจากถูกกล่าวหาว่ามีบุคคลเกี่ยวข้องกับคดีกรณีที่หลายคนตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเทวดาสคบค่ะ รองนายกภูมิธรรมบอกว่าด้วยเหตุผลนี้จึงไม่ได้เข้ามาเป็นคณะทำงานในเรื่องของการสอบสวนนะคะแต่ว่าทางสคบก็จะสนับสนุนให้การสอบสวนเกิดความยุติธรรม ส่วนผลการสอบสวนนั้นจะสามารถเชื่อมโยงไปถึงบุคคลอื่นที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มของบอสใน The Icon Group ได้หรือไม่ยังต้องรอดูข้อกฎหมายอีกครั้งแต่ยืนยันถ้ายังมีส่วนใดที่เกี่ยวข้องก็จะดำเนินการให้ถึงที่สุดค่ะ
ขณะนี้ได้เปลี่ยนมือไปที่ ดี เอส ไอ แล้วเพราะเป็นคดีพิเศษที่เกี่ยวข้องกับจำนวนเงินที่เกินสามร้อยล้านและก็เกี่ยวข้องกับจำนวนคนที่ได้รับผลกระทบมาด้วย ก็จะยืนยันให้เกิดความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนว่าการเปลี่ยนผ่าน มือไปสู่อีกส่วนหนึ่งนั้นเป็นเพียงแค่ตามกฎหมายแต่ทั้งสามส่วนนี้ยังยืนยันที่จะทำงานร่วมกันนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ย ท่านไปซักวันจันทร์ได้นะครับว่าจะจัดการยังไงอะไรต่างๆแต่ว่าเรายืนยันว่าในฐานะที่เราร่วมมือกันเนี่ยเราจะร่วมมือกันต่อไปเรื่องนี้เป็นผลงานร่วมกันของทั้งสามฝ่ายนะครับในกระบวนการทั้งหมดเนี่ยสามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่คุยกันได้ในทางปฏิบัติถ้าติดขัดอะไรทางฝ่ายการเมืองพร้อมจะเข้าไปช่วย
ทีนี้ที่หลายคนรอคอยกันอยู่นะคะว่าจะมีการออกหมายจับผู้ต้องหาล็อตที่สองของคดีดิไอคอนกรุ๊ปกี่โมงออกหมายจับหรือยังล่าสุดค่ะเท่าที่ทีมข่าวของเราตรวจเช็คนะคะพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านยังคงให้สัมภาษณ์ว่าเนื่องจากในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้จะส่งสำนวนไปให้ ดี เอส ไอ ดังนั้น ดี เอส ไอ ก็จะเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการต่อไป ส่วนของทางตำรวจก็จะทำหน้าที่สนับสนุนการทำงานของ ดี เอส ไอ โดยสำหรับการออกหมายจับผู้ต้องหาในล็อตที่สองมีดาราเข้าไปเกี่ยวข้องเพิ่มเติมด้วยหรือไม่นั้นพอนักข่าวถามคำถามนี้ค่ะพลตำรวจโทจิรภพท่านก็กล่าวเพียงสั้นๆบอกยังไม่ถึงจุดนั้นก็เท่ากับว่าเรื่องการออกหมายจับล็อตที่สองเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนหรือว่ายังไม่มีความคืบหน้านะคะ ส่วนกรณีที่คนขับรถของบอสพอลค่ะคุณผู้ชมคะคือคนขับรถของบอสพอลก่อนหน้านี้ได้นำมือถืออีกเครื่องหนึ่งของบอสพอลที่มีไฟล์และระบุว่าเป็นคลิปเสียงเทวดานักร้องไปเรียกรับเงินจากบอสพอลเคลียร์คดีดิไอคอนนำมาส่งให้กับตำรวจนั้นล่าสุดนะคะจากการเปิดเผยของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าในส่วนของการตรวจสอบคลิปเสียงถ้าเป็นคลิปเสียงที่เป็นของนางสาวกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์เจ้าของเพจกิจอนงค์ตั้นโกงนั้นทางพนักงานสอบสวนได้เชิญอดีตสามีของนางสาวกฤษอนงค์เข้าให้ปากคำที่บก.ปปป.ด้วยโดยพนักงานสอบสวนจะดำเนินการตรวจสอบให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้าว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรียกรับเงินจากบอสพอลจริงหรือไม่ก่อนจะดำเนินการหาข้อเท็จจริงในส่วนของเทวดาและนักร้องคนอื่นๆต่อไป ขณะที่ตั้งแต่ในวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะจนถึงขณะนี้นะคะมีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความในคดีดิไอคอนแล้วรวมประมาณ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ คนคิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านบาทค่ะ